ฝ่ายแดงมังจะเรยก3ขึ้นเอา มังจะเรลุยแล้วมีอาชีพ 20,000 ด้วยเอา
เกมต้องเปิดแล้วครับยกนี้ครับแหม 1-2 ไปสงวนท่าทีเยอะไปหน่อยครับ เดินเข้าหาจังหวะโอ้แม่เข้าไปจะแทงเข่าครับ เจอตัดล่างของชาติจิติเอาไว้ครับ
ดูว่าหลักเหลี่ยมนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับทางด้านของชาติจิติ ดูครับจังหวะวงในนี่พยายามจะตั้งเหมือนกันเอาจับบอลล็อกบนนะครับแล้วก็ดูว่าทำได้ดีด้วยนะครับล็อกบนเนี่ยสู้บนเลยครับมาดูนะครับว่าตอนนี้มังจาเรน่าจะเครื่องติดแล้วนะครับทีมงานนี่บอกให้เดินให้เบียดให้ชนโอ้โหพอโดนช้านี่ก็จะโดนแบบนี้แหละครับเรียกว่าชาติจิตินี่ขยับแล้วก็ออกแข้งสวยๆแล้วก็วนไปรอบๆเวทีไม่ปะทะนะครับเพราะรู้ว่าเล็กกว่าครับเสียเปรียบรูปร่างครับ
ก็เลยใช้จังหวะฝีมือเลยครับเพื่อจะผ่อนหนักให้เป็นเบาครับ ขณะที่มังจาเรนี่ตอนนี้ทีมงาน สั่งเดินติดตัวเท่านั้นครับ เดินเข้าไปเจอกำปั้นเจอแข้งขวาครับมาเป็นไม้คู่เลยครับสกัดการเดินของมังจาเรครับชาติจิติ
โอ้โหพอแทงได้นี่แทงน่ากลัวเลยนะครับเอาเลยครับโอ้โหเรียกว่าแทงแต่ละดอกนี่ก็เจ็บๆทั้งนั้นเลยครับมังจะเลดูวงในพอเริ่มล็อกได้นี่โอ้โหดูว่าจะได้เปรียบเลยนะครับวงในแต่ว่าชาติจิติเองนี่อาศัยหลักเหลี่ยมนี่แหละครับซ้ายหน้าขวาจัดจ้านสองกาดนี่เตะได้สวยทั้งคู่เลยนะครับเรียกว่าซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับทางด้านของชาติจิติแต่วงในนี่ตอนนี้โดนล็อกโดนขวางเอาตีได้ไม่ได้นะครับทางด้านของมังจเร
เอาเตะได้เตะไปเตะไปเถอะเตะไปชาติจิติเตะเข้าไป ต้องเตะอย่าหยุดเตะที่เอาเตะอีกแล้วเอามังจะเดเข่าเอาแดง ชาติจิติอย่าหยุดเตะเอาเตะอีกเอา แตะเตะไปมังจะเดเข่าเข่าไปเอา ล็อกโอ้ยหักคอมาถึงซ้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกรรมการแยกก่อน
โอ้โหล็อกไว้แบบนี้เลยครับ ไปเข้าเหลี่ยมพอดีครับ ชาติจิติสู้ด้วยกลยุทธ์ครับเก็บกันบังโต้ใช้จังหวะฝีมือขณะที่มังจาเรครับต้องใช้ความใหญ่เข้าแลกแต่ตอนนี้ช้ากว่าพลาดการขอโยนเข่าคืนไปเลยครับ
เรียกว่าจะไปรับเยอะๆไม่ได้นะครับมังจะเลแข้งนะครับโอ้โหออกแต่ละดอกนี่ก็แม่นยำหนักหน่วงเหมือนกันนะครับของชาติจิติแล้วก็ดูว่าจะหลักเหลี่ยมฉลาดด้วยนะครับวงนอกฝีมือมวยนี่นะครับเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเอามังจะเลเปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับตอนนี้เต็มรูปแบบนะครับเบียดเข้าไปปั้มในโอ้โหพอปั้มในก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับทางด้านของมังจะเลแต่วงนอกนั้นดูว่าหลักเหลี่ยมเชิงนี่จะเป็นรองครับ
เดินเข้าไปครับมังจาเรครับเอาคอมาครับแต่ล้วงลำตัวไปก่อนเอาคอมาแทงเข่าซ้ายครับ โอ้พอประกบในที่ชัดเจนเลยครับดูครับแม่ต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับ ลุยลุยต่อเอาอย่าง
ยกนี้นี่เอาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับติดตัวตลอดวงในปล้ำได้โอ้โหชาติจิติพยายามจะขวางแล้วก็แทงสู้มีหมัดมีศอกคอยบวกด้วยนะครับดูนะครับโอ้โหแต่ว่าเวลาเดินสุดเลยนี่เรียกว่าน่ากลัวนะครับเพราะว่ารูปร่างได้เปรียบด้วยนะครับทางด้านของมังจะเร
เร่งยกนี้เลยครับ เร่งเต็มสูบครับ แทงเข่าขวาครับมังจะเร เสียบเข่าซ้ายแต่ว่าชาติจิตติมีโต้เหมือนกันครับ มีโต้มีแข้งมีฉากออกมาครับนี่ครับหมุนตัวเองออกมาแล้วก็เตะซ้ายครับ
นี่แหละครับอาศัยหลักเหลี่ยมช่วยแล้วครับตอนนี้ชาติจิติอ้าวโหแทงซ้ายเตะซ้ายสวยนะครับเอาละครับเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีทันทีเลยนะครับตอนนี้
โอ้ยามาแล้วยามาช่วย ยาฉีดมาช่วยยาฉีดมาช่วยเตะใหญ่เลยอ่ะชาติจิติเอ้าอย่าหกเขมรนะมังจะเรอย่าหกเขมรนะเอ้าลุยอีกมังจะเรอย่ามองพี่เลี้ยงไม่ต้องมองลุยอย่างเดียวพี่เลี้ยงบอกให้ลุยอย่างเดียวไม่ต้องมองไม่ต้องมองอ้าวชาติจิติจะเตะอีกแล้วเตะอีกแล้วเตะอีกแล้วเอาไม่เข้าใกล้ไม่เข้าใกล้
โอ้ต้น
เอาละครับถ้าเดินช้านี่หลักเหลี่ยมเชิงนี่ดูจะเป็นรองโอ้แต่ว่าตอนนี้ดูแล้วทางด้านของชาติจิตินี่เริ่มจะออกแข้งแทงเข่าต่อยหมัดได้สวยๆนะครับมาอยู่ที่วงในแล้วครับตอนนี้ว่ามังจะเรนี่ปล้ำได้จะตีได้หรือเปล่านะครับ
เดินช้าเกินไปก็ไม่ดีครับเดินเร็วเกินไปก็แหมมันดูลุ่มล่ามไปหมดครับต้องพอดีพอดีครับเจอแข้งขวาเข้าไปแล้วก็เสียบครับเสียบเข่าซ้ายครับ
เอาดูจังหวะล็อกนะครับวงในนี่นะครับเรียกว่ามีสู้ทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ยอมจริงๆนะครับทางด้านของชาติจิติมังจะเรก็ยังคงเปิดเกมนะครับเบียดเข้าไปนี่นะครับโอ้โหมาโดนแข้งซ้าย แทงเอาแทงตีตีโอ้โหตีนี่ดูจังหวะการล็อกนะครับเรียกว่าล็อกด้วยนะครับล็อกแล้วก็พยายามจะไล่แขนสู้ด้วยครับชาติจิติเกมการชกตอนนี้นี่ถือว่าสนุกสูสีคู่ขี้เหลือเกินครับ
ทั้งเกมการชกแล้วก็ทั้งสถานการณ์ครับ แม่เบียดเบียดกันดีเหลือเกินครับ กลับไปกลับมาครับ โดนแล้วชักหยุดเหมือนกันครับเดินเข้าหาแข้งขวาครับชาติจิติเจอกำปั้นขวาทิ่มตรงๆเลยครับกำปั้นขวาของมังจะเรครับ
โอ้โหอย่างนี้เกมอย่างนี้นะครับเบียดกันถึงชิงดำแน่นอนนะครับคอยดูนะครับว่า ใครจะได้รับการชูมือคู่นี้ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่แพ้เลยนะครับโอ้ยตอนนี้ ลูกจังหวะออกสวยๆฉายสวยๆนี่อยู่ที่ทางด้านของชาติจิติแล้วนะครับแต่ความขยันครับตอนนี้เบียดชนไปเรื่อยปั้มตีไปเรื่อยนี่ครับ อยู่ที่มังจะเรนะครับตอนนี้
เดินไม่มีหยุดครับมังจะเรครับแต่ดูชาติจิติครับดูว่าชั่วโมงนี้นี่คิดเร็วแล้วก็ทำเร็วกว่าครับ วงในอาศัยความใหญ่เบียดแหมลากมาตีที่หน้าบ้านตัวเองครับ
โอ้โหเอาละครับมังจาเร ต้องทำไม่ได้ยังต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวมาตามกันเอาละครับปล่อยตัวมานี่ก็ถึงตัวเหมือนกันนะครับเอาตีล็อกได้ก็ยังตีไม่ถนัดนะครับเพราะว่าโอ้โหดูชาติจิตตินี่วงในก็พยายามจะไล่แขนสู้แล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้นะครับเอาแต่ตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมานะครับมังจาเรแทงไปเรื่อยดูลูกโอ้โหลงล่างนะครับแล้วก็หมุนนะครับทำให้ทางด้านของมังจาเรนี่ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
ลุยต่อครับมังจาเรครับ แข้งขวาติดเบรกเอาไว้โดนไปแข้งหนึ่งพอวงในยังตีไม่ถนัดครับของมังจาเร เดินเข้าไปครับเสียบขวาเสียบซ้ายครับโอ้แล้วดูครับแม่จังหวะบิดมาของชาติจิตติครับ
โอ้ เรียกว่าจังหวะออกแข้งขวาแล้วก็คาเอาไว้นะครับแล้วก็วนออกข้างไปเรื่อยมังจาเรนี่ยิ่งเดินตอนนี้นะครับก็ทำท่าจะออกอ่าวออกทะเลไปเลยนะครับเพราะว่าหลักเหลี่ยมเชิงนี่อยู่กับทางด้านของชาติจิตติแล้วก็ทำได้ดีนะครับต้องทำให้ต่อเนื่องต้องเกาะให้ได้นะครับมังจาเรต่อเกาะไม่ได้นี่ดูว่าจะเหนื่อยครับ
ทีมงานสั่งกำปั้นแล้วนะครับทีมงานของมังจาเรครับ มีหมัดเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับตอนนี้ครับ
โดนลูกล็อกสะพายร่างนี้อยู่เลย ดูมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ชาติจิติมังจาเรก็ไม่สนนะครับเวลายังเหลือนะครับโอ้โหพยายามจะฮึดอย่างเต็มที่แล้วละครับทั้งหมัดทั้งเข่าแต่ว่ายังไล่ไม่จนแล้วครับตอนนี้ มั่นใจจริงๆนะครับมั่นใจไปแล้วนะครับทางด้านของชาติจิติตอนนี้อาศัยหลักเหลี่ยม คอยถีบแล้วก็วนไปรอบๆเวทีทำลายจังหวะเอาไว้ครับ
โอ้คิดที่จะทำแต่ตอนนี้ก็แม่ ดูว่าทำอะไรลำบากแล้วล่ะครับ บางทีคิดได้แต่ทำได้ไม่ทั้งหมดครับ ในสถานการณ์ตอนนี้ช่วงปลายยกที่5ครับ เนี่ยมีเตะ เขี่ยขาไว้ครับเพื่อให้มังจเลเนี่ยเสียหลัก แข้งขวาติดเบรกไว้ด้วยครับขวาของชาติจิตติครับ ถีบเอาไว้รัดเอาไว้เผาเวลาไปเรื่อยครับพี่อาลีครับ
ก็ยังมีฮึดนะครับหรือว่าไม่ยอมง่ายๆสักทีเดียวนะครับเหลืออีก20กว่าวินาทีนะครับมังจเลเงินอัดฉีด 50,000 บาทนะครับ โอ้แต่ว่าดูชาติจิติขยับหลอกโยกนะครับโอ้โชว์เหนือเลยนะครับยกนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่า มังจเลจะทำได้หรือเปล่านะครับกับเงินอัดฉีด 50,000 บาทกับเวลาที่เหลืออยู่ครับ เอาละครับก็พยายามจะฮึดนะครับ แต่ว่า ดูแล้วสงครามทำท่าจะสงบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ
แพ้ชนะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาสู้กันใหม่ครับเรื่องของเกมกีฬาเดี๋ยวรอคะแนนนะครับ อย่างเป็นทางการ จากกรรมการทั้ง3ท่านครับ ตามภาพตามสายตาเลยครับ ไปที่ชาติจิตติอภิชาติมวยไทยยิมนะครับเอาชนะมังจะเร ส.บุญมีฤทธิ์ไปได้ครับ